อาการบวมช้ำหลังการเสริมจมูกเป็นสิ่งที่คนไข้กังวลที่สุดค่ะ ยิ่งหายเร็วเท่าไหร่ คนไข้ก็จะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติได้เร็วขึ้น งั้นเราไปดูวิธีการดูแลหลังการเสริมจมูกกันค่ะ
ประคบเย็นทันทีหลังผ่าตัดเป็นเวลา 2 วันอย่างต่อเนื่อง ประคบบริเวณหน้าผาก บริเวณใต้ตา จนถึงวันที่ 3 ให้ประคบอุ่น ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อาการบวมจะมีต่อไปอีก 7-14 วัน แล้วจะค่อยๆยุบลง โดยช่วงหัวตาจะยุบช้าที่สุดดังนั้นหากรู้สึกว่าหัวตาดูโตไม่ต้องกังวล นอนยกหัวสูงหรือนั่งหลับ 14 วัน และตระหนักไว้ว่าอาการบวมจนตาปิดช่วง 3-4 วันแรกเป็นอาการปกติ และช่วง 14 วันแรกยังไม่ต้องอารมณ์เสียกับรูปทรง เพราะอาการบวมยังมีอยู่มากจนไม่อาจทราบทรงจมูกที่แท้จริงได้ อาการบวมช้ำจะยาวนานแตกต่างกันไปในแต่ละราย ช่วง 5-30 วันไม่ต้องวิตกกังวล และไม่ควรส่องกระจกประเมินทรงจมูกในช่วงแรก ห้ามแผลผ่าตัดโดนน้ำ 14 วัน ดังนั้นการทำความสะอาดหน้าช่วง 14 วันแรก ให้ใช้สำลีชุบน้ำอุ่นเช็ดให้ทั่วใบหน้า และต้องเช็ดทำความสะอาดแผลบริเวณรอยเย็บ ไม่ควรปล่อยให้แผลเป็นสะเก็ดเลือด ใช้วิธีการซับด้วยน้ำเกลือล้างแผล หรือชุบคอตตอนบัดทำความสะอาดวันละ 2 ครั้งเช้าเย็น ห้ามถูเด็ดขาด ทำแบบนี้ทุกวันจนถึงวันที่คุณหมอนัดตัดไหม ผู้เข้ารับการผ่าตัดจึงควรอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่แห้งและเย็น หลีกเลี่ยงฝุ่นที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการแพ้อากาศ หากมีน้ำมูกให้รีบทานยาแก้แพ้ทันที หลีกเลี่ยงการไอ จาม และสั่งน้ำมูก เพราะน้ำมูกจะทำให้แผลติดเชื้อ ในช่วง 7 วันแรกให้รับประทานอาหารอ่อนๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการกระแทกและขยับเขยื้อนของจมูก อาหารที่ต้องงดหลังการผ่าตัดคือไข่ อาหารทะเลทุกชนิด ของหมักดอง ส้มตำ ปลาร้า ข้าวเหนียว ของเผ็ดทุกชนิด และงดสูบบุหรี่ ต้องงดดื่มแอลกอฮอล์ตลอด 30-45 วัน หลังจากรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งจนหมดแล้ว ไม่ต้องซื้อยามารับประทานเองเพิ่ม ให้ทานได้เฉพาะยาแก้ปวดพาราเซตามอลเท่านั้น กรณีที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียน มักมีสาเหตุมาจากอาการข้างเคียงจากการทานยาแก้อักเสบให้หยุดยาทันที ในช่วง 7 วันแรกหลังจากการผ่าตัดอาจมีน้ำเหลืองหรือเลือดจางๆซึมออกมาจากแผล ให้ใช้คอตตอนบัดซับเบาๆ บริเวณที่มีน้ำเหลืองซึมออกมา ห้ามเช็ดหรือถูโดยเด็ดขาด วันที่ 7 หลังการผ่าตัดให้แกะเฝือกที่ติดจมูกออกได้ โดยใช้น้ำอุ่นลูบเบาๆ เพื่อให้กาวละลายและลื่น ซึ่งอาจใช้เวลานานพอสมควร ในกรณีที่ไม่สามารถแกะเองได้ให้เข้ามาที่คลินิก ห้ามนอนราบ นอนคว่ำ นอนตะแคง ห้ามใส่แว่นตลอด 30-45 วันหลังการผ่าตัด เพื่อหลีกเลี่ยงการเอียงเบี้ยวของทรงจมูก ไม่ควรส่องกระจกคาดเดารูปทรงของจมูกในช่วง 2-6 สัปดาห์แรก เพราะจะทำให้คนไข้เกิดอาการวิตกกังวลในรูปทรง เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ยังมีอาการบวมอยู่ จึงทำให้ไม่เห็นสันจมูก และจมูกจะเข้ารูปไม่เปลี่ยนทรง 6 เดือนหลังการผ่าตัด ต้องมาตรวจซ้ำตามใบนัด หากมีอาการเอียง แพทย์จะสามารถใช้มือดัดแก้ไขให้ตรงได้ทันเวลา หากมีปัญหาแล้วไม่มาตามนัด อาจไม่สามารถแก้ไขได้ ครบ 14 วันให้เข้ามาตัดไหมที่คลินิก ไม่ควรมาก่อนกำหนด 14 วัน เพราะถ้าไม่ครบ 14 วันจะยังตัดไหมไม่ได้ หากถ้าเลย 14 วัน สามารถมาหลังวันนัดได้ แต่ไม่ควรเกิน 21 วันหลังผ่าตัด